สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับช่อง UncleDoung Channel นะครับ เอ่อ หายไปนานเลย นะครับ ขอโทษสำหรับคนที่รออยู่จริงๆนะครับ พอดีช่วงต้นปีผมจะ สองสามเดือนแรกนี่โคตรยุ่งเลยนะครับ ก็วันนี้ก็เลยจะมาพูดถึง อัลบั้มของศิลปินไทยชุดหนึ่ง ซึ่ง ถ้าใครฟังเพลงไทยมานานๆแล้วอ่ะน่าจะรู้จักวงนี้แหละ วงนี้คือวง Blackhead ครับ เอ่อแล้วก็อัลบั้มเนี้ยคืออัลบั้มชุดนี้ ซึ่ง หาฟังยาก โคตรๆคือชุด Full Flavor นะครับ เป็นอัลบั้ม ชุดที่สอง ที่สองในทาง full อัลบั้มนะ ในทางอัลบั้มเต็มเรียกว่าชุดที่สอง เดี๋ยวเท้าความไปนิดนึงเล่าไปนิดนึงว่า Blackhead เนี่ยเป็นวงที่ เกิดจาก การรวมตัวของวงยูเรเนียมกับ Big Gun นะครับ แต่ถ้าย้อนไปอีกก็คือ จะมีสมาชิกสี่ท่านใช่ไหมครับมีพี่ปู พี่ปู Blackhead เนี่ยมาจากวง เมื่อก่อนแกจะ ร้องร้องนำให้วงพี่ ชักกี้ธัญรัตน์ The Planet นะครับ ในชุดพาฝัน นะก็จะมีอัลบั้มนะเข้าวงการชุดนั้นเลย แล้วก็มาทำวงยูเรเนียม ยูเรเนียมก็สัก น่าจะผมจะประมาณม.ปลายมั้งมีสองชุด นะครับ ก็จะมีพี่ต๋องมือเบสของ Blackhead นั่นแหละ ส่วนพี่เอกกับพี่ยุ่นเนี่ยเขาจะเป็น เป็นวง cover อยู่ที่ Rock Pub ชื่อวง Snow White Snow White ก็จะเล่นเพลง Hair Band พวก Loudness Motley Crue อะไรพวกนี้ครับ มิสเตอร์ Big ไอ้พวกปั่นๆเทคนิคเยอะๆ พี่เอกเขาก็จะ สายนั้นเลย ต่อมาแกก็ไปอยู่ แกก็ลาออกจากวง Snow White ที่เล่น Rock Pub ไปอยู่วง Big Gun ซึ่งก็ค่ายเดียวกับ ยูเรเนียม สุดท้ายก็ทั้งสองวงก็ แตก แล้วก็มารวมเป็น Blackhead ก็คือออกอัลบั้มชุดแรกเนี่ย ก็คือ Black Album Black Album ก็จะเป็น มีเพลงเปิดตัวอยู่เพลงหนึ่ง เป็นเพลงเร็ว ชื่อเพลงทน ประมาณประมาณนี้นะ ผมก็จะเล่นนิดๆหน่อยๆนี่แหละ แต่ว่ามันมีอยู่เพลงหนึ่งครับ ดังโคตรๆเลยก็คือเพลงเพลงยืนยันนะครับ ยืนยัน ดังแบบชนิด ต้อง ต้องทำ เวอร์ชั่นสามช่าอะคูสติก blah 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 ออกมาเยอะแยะเลย ดังมากแล้วก็ ต้องออกชุดอีกชุดหนึ่งเป็นชุดขอบคุณก็คือ Black Bonus ที่มีเพลงเพียงกระซิบ ซึ่งเพลงกระซิบเนี่ย พี่ๆเขาก็ใช้เล่นมาจนปัจจุบันนะครับ จนคนคิดว่าเป็นเพลงของ Blackhead แต่จริงๆมันเป็นเป็นเพลง cover ของวง Innocent วงสมัยยุค แปดสิบ นะครับ ผลของความดังของไอ้เพลงยืนยันเนี่ยมันก็เลยทำให้ ยอดขายไอ้ชุด Black Album ที่เป็นปกดำกับชุด Black Bonus มันโอ้โห ดังเละเทะเลยนะครับ ผลต่อมาก็คือบริษัท M Square ที่เป็นต้นสังกัดก็เลย ให้โบนัสมาก้อนหนึ่งก็คือให้ไปเที่ยวที่อเมริกาแล้วก็ วงก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวไปทำอัลบั้มที่อเมริกาดีกว่าในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับช่วงต้นปี ไปอัดที่ Paramount Studio ที่ลอสแองเจลิสนะครับ บินไปแล้วก็บริษัทให้ไปเที่ยวด้วยนะครับ ผลที่ได้ก็คืออัลบั้มชุดนี้ Full Flavor ซึ่งถ้า นับ จริงๆเนี่ยปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เนี่ย ต้องบอกว่าพวกพี่เขาโชคดีมากๆนะครับที่ไปตอนต้นปีเพราะว่าปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด มันเท่ากับพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ในตอนนั้นก็จะเป็น รัฐบาล นายกจะเป็นอะไรคุณ พลเอกชวลิตยงใจยุทธเป็นนายก กำลังแก้ปัญหาเศรษฐกิจกันอยู่นะครับเพราะว่าสมัยนั้น บ้านเราจะใช้ระบบ อัตราแลกเปลี่ยนเงิน ภาษาเศรษฐศาสตร์เขาเรียกอัตราเป็นการแลกเปลี่ยน fixed rate เป็น fixed rate แล้วกันยี่สิบห้าบาทต่อ ต่อหนึ่งดอลลาร์ แต่เนื่องจาก เออผมไม่เล่าแล้วกันนะ ก็คือ มันจำเป็นต้องปล่อยให้ค่าเงินบาทลอยตัวนะครับ ปล่อยให้ค่าเงินบาทลอยตัวเพราะว่า มันเป็น เป็นเรื่องของของของทางเศรษฐศาสตร์ ซึ่งอย่าไป อธิบายอะไรมันเยอะเลยมันไม่เกี่ยวกับเรื่องดนตรี เออมันก็เลยทำให้ พอลอยตัวค่าเงินบาท มันก็เลยทำให้หนึ่งดอลลาร์ กลายเป็นเงินประมาณ ห้าสิบหกสิบ บาท อ่อนในขนาดนั้นเงินเงินบาทอ่อนไปขนาดนั้นซึ่งประกาศตอนเดือนกรกฎาคม กลางปีนั้นพอดีนะครับ ก็คืออัลบั้มนี้ ไปตอนที่ต้นปีไงมันยังเป็นยี่สิบห้าบาทต่อหนึ่งดอลลาร์โคตรโชคดีเลย พี่เขาเลยได้ ได้โอ้โหได้อัลบั้มชุดนี้กลับมานะครับก็ไปเช่า ห้องอัดที่นู่นโดยไปเนี่ยก็คือไม่มีการเอาเครื่องดนตรีไปเลยพี่เอกก็ไปซื้อกีตาร์ที่นู่น แกเล่าไว้ในไลฟ์ใน Facebook นะครับว่าแกใช้ กีตาร์ Fender Fender เป็น signature ของ Ritchie Blackmore ก็จะเป็น single coil เพลงมันก็เลยเป็น sound แบบออกเพลงที่มันเป็นเพลงช้าหรือเสียง clean อะไรพวกนี้มันก็จะออกเสียงป้องๆหน่อยเป็น Fender พี่ต๋องก็จะไปยืมเบสที่ที่นู่นแหละของ เพื่อนๆที่นู่นนะครับมาใช้อัด อ๋อแล้วก็ สิ่งที่ผมชอบคือ มัน ด้วยความที่มันเป็น มันต้องไปอัดต่างประเทศอ่ะ มันก็เกิดการที่จะต้อง เตรียมตัวเตรียมพร้อมในการซ้อมก่อนอัด ไปอย่างดี เพื่อไม่ให้ใช้เวลาในการอัดนานใช่ไหมครับ มันก็ทำให้การเล่นอะไรเงี้ยมันค่อนข้างเข้าขาแล้วก็ทำได้รวดเร็ว แล้วก็บวกกับ sound engineer เนี่ย เขาเป็น คนต่างชาติด้วย ผมว่าเขาเขามีความเข้าใจในเพลง เพลงร็อกอะ่ะ เขาก็จะ mix พวกเสียงกีตาร์เสียงเบสอะไรมาเงี้ย ผมค่อนข้างชอบเสียงเบสในชุดนี้มากเลย มันจะมีความ ความแบบ ใหญ่ด้วย แล้วก็จะมี ประกายแหลมๆ เวลาสายมัน ตี fret นิดๆอ่ะ มันไม่ใช่การ buzz นะ มันเป็นมันเหมือนเราเรา set up เบสให้มันแบบ มันค่อนข้างต่ำ แล้วมันก็จะมี touching อะนะ touching มันต่ำ แล้วเวลาเราเล่น มันก็อาจจะมีแบบเสียงแบบเวลาเราดีด เสียงมันก็จะไป buzz fret นิดๆ แต่มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ buzz อะนึกออกไหมมันเป็นเสียงแบบ แหลมแบบ แหลมแหลมมันลองไปฟังดูในใน ฟังในพวกสตรีมมิ่งอะไรพวกนี้เพลงเพลงของ Blackhead ในชุด Full Flavor นะครับ จะจะได้ยินไอ้สิ่งที่ผมบอกแหละมันจะมีความแกะๆอะไรประมาณเนี้ย เจ๋งมาก เเพลงชุดนี้ก็จะมี เพลงดังๆเยอะเลย มีเพลงไม่หนักหัวใครนะครับ สัญญา เอ่อหลอน หลอนเอาเพลงสัญญาก่อนสัญญา หลอนผมเล่นไม่ได้ลืมแล้วสัญญาก็จะประมาณประมาณนี้ ผมรู้จักคอร์ด C major จากไอ้เพลงนี้แหละ โอ้ไม่ได้เล่นนานลืมลืมเกือบหมดแล้ว แล้วเพลงนี้มัน สัญญาเนี่ยมันจะมี มันจะมี part ที่เป็นเครื่องเป่า เครื่องเป่าเป็น horn section เข้ามาแล้วแบบ โอ้โห ได้ยินครั้งแรกแล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันเหมือนเพลง soul อ่ะ มันมีความแบบ ฝรั่งสุดๆ มีเสียงเครื่องโป่งเครื่องเป่า ยาวประมาณห้าหกนาทีเลย เจ๋งนะครับ แล้วก็เพลงหลอนนี่ก็จะแบบ อึบๆหน่อย แล้วก็จะมีเพลงอีกเพลงหนึ่งที่ผมชอบก็ จะเป็นเพลงตายไปเลย ตายไปเลยก็จะเป็นเป็นเพลงเหมือน อารมณ์ประมาณ เอ่อ metal rap อะไรประมาณนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่า Blackhead เนี่ย คือโดยปกติจะเป็นวงที่เล่นเล่นเพลงสไตล์แบบ พวกเอ่อเขาเรียก Seattle Sound Seattle Sound ก็จะเป็น พวกวงแบบ Soundgarden นะครับ Alice in Chains Stone Temple Pilots นะครับ กลุ่มพวกเนี้ย แล้วก็จะมีพวก Rage Against the Machine ติดมานิดหนึ่ง พอ <coughs> พอจะมี feeling แบบเพลงแบบ Rage Against เนี่ย มันก็เลยทำให้มีเสียงเอฟเฟกต์อันหนึ่งที่พี่เอกใช้บ่อยๆ ก็คือไอ้ whammy นะครับ ในที่แกจะใช้ในเพลงหลอน แต่ผมลืมหมดแล้วมันเล่นยังไง มันก็จะเสียงประมาณเนี้ย อ๋อโทษที เสียงมันก็จะวีดวีดขึ้นไปขึ้นลงขึ้นลงเงี้ยนะครับ เป็นเอฟเฟกต์ whammy ยี่ห้อ Digitech ตัวแดงๆ ใหญ่ๆ คล้ายๆหว่าเป็นแป้นเหยียบ ก็จะเปลี่ยน pitch ให้เป็นสูงขึ้นหรือต่ำลง สูงก็จะประมาณสอง octave ก็จะแหลมเปี้ยวแบบเมื่อกี้นะครับ <coughs> เพลงอีกเพลงหนึ่งที่เป็นเพลงช้ารู้สึกจะชื่อขอร้อง ขอร้องก็ โอ้ผมแกะนานมากเลย หาไม่เจอนะครับ ตอนแรกก็จะเล่นอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ใช่ไหม F major จริงๆเล่นตรงนี้ จริงๆก็ยังเล่นเล่นผิดอยู่นั่นแหละครับ เพราะว่า พี่เอกเขามาเฉลยใน ในไลฟ์ตอนสอนนะว่า จริงๆไอตอนตอนที่เล่น ไอคอร์ด B B major B flat B flat ตรงเนี้ย แกจะเล่นเล่นแล้วแบบ แกจะทำนิ้วประมาณเนี้ยนะสามนิ้วเป็นนิ้วก้อย และนิ้วชี้ไปแตะ ไอ้โน้ตตัวเนี้ยโน้ต G ตัวเนี้ย ซึ่ง ผมเล่นไม่ได้ เนี่ยอย่างเงี้ยผมเล่นไม่ได้ ผมก็เลยลักไก่เล่น เล่นตรงนี้แทนนะครับ ก็เป็นโน้ต G เหมือนกัน ก็เลยต้องใช้วิธีลักไก่ เล่นเอานะครับ เอ่อ อีกเพลงหนึ่งก็จะเป็น I Want to Flood You ก็จะประมาณนี้ อะไรประมาณเนี้ยจะมีเสียงแบบจิ้มจิ้มสายรูดรูดสาย ซึ่งเพลงนี้ก็ไม่ยากไม่เย็นเท่าไหร่ในการแกะสำหรับเด็ก ตอนนั้นนะครับ เด็กที่จะหัดซ้อมอะไรพวกเนี้ย หลายเพลงค่อนข้างเจ๋งครับ แล้วก็มีมีเพลงที่เป็น เพลงฝรั่งอยู่เพลงหนึ่ง ซึ่ง มีเพลงเดียวแหละใน ตลอด ที่ทำอัลบั้มของวง Blackhead มาก็คือ โอ้ ลืมชื่อเพลงอ่ะ ชื่อเพลง Will You Ever Be With Me นะครับ <coughs> เป็นเพลง เนื้อร้องที่เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลย นะครับ เพราะเลยแหละ ซึ่งผมก็ จำไม่ได้ละ คือชุดเนี้ยต้องบอกว่า เกิดจาก ผมโชคดีดีกว่าที่ไปเจอ เพราะว่า อันเนี้ยในความเป็นจริงมันคืออัลบั้ม อัลบั้มที่เป็นซีดีปั๊มปั๊มปั๊มแรกอะเป็น original เลย ยังไม่มี reissue ออกมานะครับ เพราะฉะนั้นมันคือ พอมันเป็นปั๊มแรกเนี่ย ผมเจ็บใจอย่างเดียวก็คือตอนตอนตอนที่มันออกตอนนั้นน่ะ ผมก็อยู่สักมหาลัยนี่แหละ แผ่นไม่กี่ตังค์เองร้อยร้อยเก้าสิบมั้ง สมัยนั้นน่ะ ก็ไม่แพงมาก ยี่สิบกว่าปีที่แล้ว ผมไม่ซื้อไว้ไปซื้อเทป แม่เจ็บใจ ก็คือผมไปเจอแผ่นนี้ที่ห้างฟอร์จูนนะครับ เพราะว่า ไปซื้อพวกรู้สึกผมจะไปซื้อ อะไรเกี่ยวกับไอทีนี่แหละ แล้วก็ไปผ่านร้านซีดีร้านหนึ่งอยู่ชั้นสองผมไม่บอกชื่อร้านแล้วกันนะ <coughs> เขาจะขายพวกแผ่น แผ่นที่เป็นแผ่นเก่าๆแผ่นที่เป็นปั๊ม original เยอะอยู่เหมือนกัน แล้วก็มีมือสองปนๆ คุณก็ไปเลือกเลือกดูเอา แล้วผมก็ไปเจอแผ่นนี้ราคาก็ค่อนข้างแพง แพงนะ ราคาเหมือนเหมือนเราสั่งซีดีจากต่างประเทศอะ แปดเก้าร้อยเลยอย่างเงี้ย แต่ผมเคยบอกแล้วว่าถ้า มันเหมือน ถ้าไม่ลำบากแล้วก็ พอจะจ่ายไหวก็แล้วแต่ทุกท่านนะครับ ถ้าขายสักพันห้าอะไรเงี้ยผมก็คงไม่ได้ซื้อมานะครับ มันแพงไป สำหรับผมนะ ก็พอมัน เอ้ย ยังไม่ถึงพันเว้ย ก็ลั่นมา เพราะว่า ชอบจริงชุดนี้ผมชอบมาก ชอบ ชอบแทบจะชอบที่สุดเลยแหละ มัน มันมีความ มันมีความลึก มันมีความ dark dark แบบ ดนตรีมันค่อนข้าง dark นิดนึง มันอาจจะไม่ได้ ไม่ได้ดัง เหมือนเหมือนเหมือน Black Album นะครับ หรืองานยุคที่เป็นยุคที่เป็นมาอยู่กับ More Music แล้วอะไรพวกเนี้ย <coughs> แต่ชุดนี้มันทำให้ Blackhead เขาเรียกอะไรมี มีรางวัล ทางด้านวงการดนตรีเลยได้ได้รางวัลสีสันอวอร์ดในปีที่ออก ก็คืออย่างที่ผมบอกกันแหละก็คือภาพรวมของอัลบั้มมันค่อนข้าง มันค่อนข้างฝรั่งมีความฝรั่งมากๆนะครับในชุดเนี้ย แล้วก็ผมได้ข่าวนะจากเพจของ Blackhead ก็คือวงกำลังจะมีคอนเสิร์ตที่ Lido Connect วันเสาร์ ที่ ยี่สิบห้า เนี่ย นะครับก็ น่าจะมีบัตรเหลือลองไปจองดูแต่ผมอะ อดดูแน่ๆแหละเพราะว่ามีภารกิจ ต้อง เดินทางไปต่างประเทศนะครับ ก็จะ อดดู พลาดเลย เอ่อเห็นพี่ๆเขาบอกว่าน่าจะ เล่นเพลงที่เป็นพวกเพลงปีลึกๆหน่อยก็อย่าง Will Be Ever Be With Me เนี่ยที่เป็นเพลงฝรั่งเนี่ยน่าจะได้ฟังแหละ เห็นพี่ๆเขาซ้อมอยู่นะครับในในเพจ อีกเพลงพวก ที่ส่วนใหญ่เวลาแกไปเล่นกลางคืนที่เป็นเล่นตามตามผับตามอะไรเงี้ยที่ไม่ค่อยได้เล่นอ่ะ ก็จะหยิบมาเล่น ในคอนเสิร์ตนี้นะครับใครเป็นแฟน Blackhead หรือ รุ่นเด็กๆอาจจะไม่ทันเพราะว่า เอ่อยี่สิบแบบสักยี่สิบสาม ยี่สิบสี่อะไรเงี้ย ไม่น่าทันเพราะว่ามันจะเกิดประมาณปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เก้าแปดละ มันจะไม่ทันช่วงที่แบบ Blackhead ฮอตฮอต ช่วงช่วงนู้นนะนะ ก็ วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ส่วนใครที่สนใจ อัลบั้มชุดนี้ เอ่อถ้าเป็นแผ่นเสียง ยังพอมีที่เป็น reissue นะครับผมไม่แน่ใจว่าที่พี่เหน่งมีไหมลองไปถามพี่เหน่งดูนะถ้าแผ่นเสียงอ่ะเพราะว่าวงทางวง Blackhead อ่ะพี่เขาจะทำเป็นแผ่นเสียง ซะส่วนใหญ่ จะไม่ได้ทำเป็นซีดีเพราะผมเคยถามว่าชุดนี้จะทำเป็นซีดีออกมาไหมพี่เขายังเขาบอกว่ายังไม่ได้ทำนะครับ ที่ที่ถามเพราะว่า ตอนนั้นมันจะมีช่วงหนึ่งช่วงก่อนโควิดหรือช่วงโควิดนี่แหละผมจำไม่ได้แล้วช่วงโควิดแรกๆพี่เอกเขาก็จะไลฟ์ไลฟ์ใน Facebook บ่อยๆแล้วผมก็จะเป็นแฟนเพจ พี่เขาอยู่แหละบางทีก็จะถาม ถามไอ้ชุดเนี้ย บางทีก็เม้นถามไปแกก็บอกอ๋อจะทำเป็นแผ่นเสียงมาก่อนยังไม่มีนะครับ ก็คือถ้า ใครอยากฟัง ที่แล้วเก็บเป็นซีดีก็อาจจะต้อง เดินหาหน่อยหรือก็หรือส่องตามเพจเอ่อ กลุ่มซื้อขายในในพวก Facebook อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งราคาก็อย่างที่ผมบอกแหละ แล้วแต่คนเลยบางคนก็อาจจะขายแพง ผมเจ็บใจตรงนี้แหละที่ซื้อ ซื้อไม่ทัน โอ้ขายเกือบพันเลยนะครับ ถ้า ถ้าหาไม่ได้ ก็ฟังจากสตรีมมิ่งก็ได้นะครับ เพราะว่าพี่ๆเขาก็จะทำ เป็น audio file ใน YouTube อยู่แล้ว เพจรู้สึกจะชื่อ ชื่อช่องว่า Blackheadrockband นะครับ ก็จะมีเพลงของ Blackhead เป็น audio file ลงใน YouTube ทั้งหมด ก็ถือว่า หาฟังได้เลย ถ้าจะฟัง แต่ถ้าจะเก็บเป็นอัลบั้มก็ต้องใช้ความพยายามนิดนึง นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าแผ่น แบบนี้ที่เป็น original ก็คือ หายากหายากนะครับ ไปลองหากันดูแล้วกัน เนาะไม่น่าจะ เกินความสามารถ วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับสั้นๆ ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่รอ ขอบคุณจริงๆครับ สวัสดีครับ